อุ้ยไม่ถึง ไม่กัดตะคอก <laughs> เฮ้ย โดนใกล้ๆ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 จบแล้วจบแล้วจบมาแล้วครับ ชะโด ลายสวยเลยครับ เนี่ยครับก็ ผมน้าเจ๋งนะครับก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อน <laughs> เหมือนจะเป็นแม่คอกมันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับ มาเริ่มกัน ก็ สวัสดีครับผมน้าเจ๋งครับกำเนิดเทพตัวดำนะครับก็ชื่อเฟซนะครับก็ มานี่เลย มาด้วยคันก่อนคันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะครับเป็นกิจกรรม BPO นะครับ Fishing ออนไลน์2015เอ้ย2025 <laughs> โอเคครับผมมาด้วยคันแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับผมแล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเจ้า BigB ครับ นี่ เป็นชะโดนะครับ น่าจะเป็นแม่คอกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวสักครู่ครับ อุ้ย <laughs> ยืนก่อน แล้วก็นี่ เดี๋ยวมีอ่ะถือให้หน่อยมีถือยกขึ้นหน่อย ยกมาทางนี้ตรงๆโอเคแล้วก็บัตรนักกีฬาครับผมก็ อันนี้เป็นเหยื่อของน้านิกนะครับก็แต่เลิกใช้งานชะโดครับก็จะเป็นเจ้า BigB ของน้าเป็นหนึ่งครับผมเนี่ยครับ นี่หนึ่งแต้ม ชะโด เข้ามาใกล้ๆพอถอยโอเคเนี่ยครับเจ้า BigB ของน้าเป็นหนึ่งครับผม งานชะโดครับผมต้องใช้ครับ ก็โอเคฝากไว้ด้วยครับผม คันแอร์เกียร์ครับผมไทเทเนียม weight 87นะครับคันนี้ไม่ต้องยิงมา weight 87เนี่ยครับ โอเค มาแล้วครับหนึ่งแต้ม บัตรกีฬา โอเคครับผม ขาดอะไรอีกป่ะเนี่ย <laughs> โอเค สุดยอดครับผม ลองดูกันต่อนะครับก็หมาย สภาพหมายนะครับก็นี่เลยตามอย่างนี้เลยครับช่องนี้คือช่องเด็ดของผมนะเอาข้ามเบ็ดอีก นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม ตัวแรกครับปลาตัวนี้เป็นตัวแรกเลยตัวแรกที่เอ็นนี้นะครับก็ที่ทำกิจกรรมนะครับเป็นตัวที่หนึ่งนับหนึ่งแต้มละ หนึ่งแต้มครับผม <laughs> เป็นชะโดเลยแต้มแรกก็ชะโดซะแล้ว โอเคครับผมฝากไปด้วยครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะปล่อยมันเลยไม่เอาเผื่อมันเป็นแม่คอกครับลายมันเป็นเหมือนแม่คอกเลยอ่ะ เดี๋ยวปล่อยมัน ชะโดใกล้ฉัน <laughs> มาแล้ว เอ๊บอ้าว ชะโดใกล้ฉัน ว่าแล้วลูกคอกมันขึ้นอยู่ตั้งหลายฝูงนะขึ้นแบบจำหนับเลยอ่ะ โอ้โหมันดูแรงมันโคตรดีเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย <laughs> วางไปก่อนวันเลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เอาโทรศัพท์ของหนูก็ได้
เดี๋ยวพี่ต้ม หนึ่งสองสามไอเบียร์ออกได้ไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะ ถ่ายเบ็ดด้วย หนึ่งสองสาม
เข้ามาใกล้ๆพี่หน่อยดิ
หนึ่งสองสาม
โอเค เราจะปล่อยมันไปเลยนะครับให้มันน่าจะเป็นแม่คอกนะครับให้มันเลี้ยงลูกมัน
รีบเอาลงอย่างเดียวเลยรูปเบอร์ไว้รูปหนึ่งเลย
ปุ๊บไป โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับผม อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับก็น่าสนใจอยู่ก็โอเคนี่ลูกมาแล้วมาต้อนรับเลย <laughs> ลูกมันมาต้อนรับแม่มัน โอเคครับผม สุดยอดมากครับ